สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับอยู่กันที่สถานีรถไฟนครราชสีมา สถานีโคราชนะครับ ขบวน 233 นะฮะกำลัง เข้าเทียบ ทางที่ 3 ของสถานีนครราชสีมา ใช้หัวรถจักร GEA นะครับเป็น หัวรถจักรลากจูงนะครับสำหรับขบวน 233 วันนี้ก็มา 6 คันนะฮะ
สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ซึ่งขบวน 233 นะครับก็ประกอบด้วยรถที่เป็นทำเป็นรถบพหนะฮะรถ
ขบวนรถ ชานชาลาที่ 2 ขบวนรถชานชาลาที่233
สำหรับพนักงานคันหนึ่งแล้วก็อีก
และผู้โดยสารร่วมสถานีกรุงเทพสังคมมาสถานีสุขุมวิทผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว
5 คันเป็นรถสำหรับโดยสารนะครับ แล้วก็ขบวน 429 นะฮะเดี๋ยวจะออกจากสถานีนครราชสีมา
กรุณานำสิ่งของ ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 429 ไปทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ออกจากสถานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานี
อันนี้เป็นสถานีรถไฟนครราชสีมาเนี่ยนะครับก็
โดยสารร่วม แล้ว
กำลังจะได้รับการ
จาก ประตู
รื้อถอนนะครับเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นนะฮะขบวน 429 นะครับออกจากสถานีรถไฟนครราชสีมาทางที่ 1 ขบวนรถ 429 เป็นรถดีเซลราง เป็นรถดีเซลราง RHN นะฮะหรือว่าดีเซลรางฮิตาชิ เป็นรถที่ เก่ามากๆนะครับ 429 ไม่ใช่ทางที่ 1 นะฮะเป็นทางที่ 2 นะฮะ ได้เวลาแล้วนะฮะขบวน 429 นะครับ ออกจากสถานีตามเวลาเนี่ยจะออก จากสถานีนครราชสีมา 17:55 นะครับวันนี้รอขบวน 233 นะฮะขบวน 233 ล่าช้ามานะครับรอผู้โดยสารที่มากับ 233 นะฮะ ที่จะไปทางบัวใหญ่นะครับ มาแล้วนะฮะขบวน 429 นะครับก็ถือว่าเป็นขบวนรถท้องถิ่นระยะสั้น ต้นทางนครราชสีมาไปที่ชุมทางบัวใหญ่ระยะทางประมาณ 80 กว่าโลนะฮะ ซึ่งขบวนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นขบวนในความทรงจำของผมเช่นกันนะ เป็นขบวนที่โดยสารเป็นประจำในวัยเด็กนะครับ ใช้รถดีเซลราง RHN จำนวน 4 คันนะครับ ไปแล้วนะฮะ